สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านที่ติดตามรายการประกันคุณภาพโดยเฉพาะการประกันคุณภาพที่ใช้เกณฑ์ของ AUN QA นั้นก็ถือว่าเป็น รายละเอียดที่จะต้องลงสู่กับผู้เรียนหรือว่านิสิตนักศึกษานั่นเองเพราะว่าตอนนี้ก็มีสถาบันหลายๆแห่งก็เริ่มที่จะใช้ ใช้เกณฑ์ AUN QA จริงๆแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วล่ะแต่ทีนี้ก็ยังไม่จริงจังมากนักแต่ตอนนี้ก็คือเนื่องจากว่าคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เกณฑ์ของ AUN QA เพราะว่าเกณฑ์ของสกอเดิมนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ไปเน้นที่ขบวนการพอเน้นขบวนการแล้วบางทีก็ลงลึกไม่ถึงกับ นิสิตนักศึกษาที่เรียนรายวิชาที่จะหวังผล ที่ผลสำเร็จในแต่ละรายวิชาหรือว่าการเรียนหลักสูตรที่ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วนั้นก็เป็นเรื่องของอาจารย์สายสนับสนุนอาจารย์ผู้สอนทั้งอาจารย์พิเศษอาจารย์ประจำอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรก็รวมทั้งหมดใน ในเกณฑ์ของ AUN QA เกณฑ์ที่ห้าแต่วันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่หกในเรื่องของ บุคลากรสายสนับสนุนที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพราะนั้นขอให้ท่านดูจาก PowerPoint ต่อไปนี้ครับ ครับเราดูจากเกณฑ์ของ criteria ที่หกหรือเกณฑ์ที่หกว่าด้วยการสนับสนุน บริการนักศึกษานั้นซึ่งมีอยู่ หกเกณฑ์ด้วยกันในหกเกณฑ์นั้นก็จะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ครับดูเกณฑ์ย่อยที่ หกจุดหนึ่ง เกณฑ์ย่อยที่ หกจุดหนึ่ง เขาบอกว่านโยบาย นโยบายการรับ นักศึกษานั้นมีกฎมีระเบียบมี วิธีการต่างๆนี้ที่จะประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยมีทั่วถึงไหมหรือว่า คนที่จะเรียนในหลักสูตรได้เข้าถึงอย่างชัดเจนไหมมีการประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะไป ประชาสัมพันธ์ เรื่องการรับนักศึกษานั้นเพราะว่าในมคสองนั้นก็จะมีร้อยกว่าหน้าเพราะนั้นวิธีการนั้นจะต้องทำให้กระชับขึ้นเพื่อที่จะให้ทำเป็นแผ่นพับก็ได้ทำเป็นโปสเตอร์ก็ได้ที่จะไปประชาสัมพันธ์ที่รับรับนักศึกษาเข้ามาเรียนเพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งก็คือที่นิยมกันก็ไปฝ่ายแนะแนวของโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองให้ช่วยประชาสัมพันธ์แต่ถ้าฝ่ายแนะแนวนี้ ยังไม่เข้าใจหลักสูตรที่ดีก็จะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารที่จะไปเผยแพร่ ในในหลักสูตรหรือนโยบายการรับของ หลักสูตรนั้น ก็ยังไม่ดีพอเพราะนั้นวิธีการก็คือจะต้องทำให้การสื่อสารการกำหนดรายละเอียดต่างๆที่จะไปประชาสัมพันธ์กับไปผู้ที่ ที่เกี่ยวข้องนั่นเองคนไปว่าหลักสูตรนั้นมีความชัดเจนไหมมีการกำหนด รายละเอียดว่าการสื่อสารการเผยแพร่เนี่ยให้ทันสมัยและก็เป็นปัจจุบันด้วยนะ up to date ด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเวลาไปประชาสัมพันธ์นั้นต้องดูที่นโยบายการรับนักศึกษาว่ารับเท่าไหร่รับปีละสามสิบ สี่สิบหรือว่าถ้าเป็นสาขาที่คนนิยมมากๆเนี่ยก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนขั้นตอนในขบวนการรับการสอบคัดเลือกเพราะนั้นถ้าเป็นเกณฑ์เดิมนั้นเกณฑ์ของสกอก็อยู่ที่ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง ว่าด้วยการรับ นักศึกษาแล้วก็เตรียมความพร้อมแต่ถ้ามาอยู่ในเกณฑ์นี้ก็คือตรงดูที่นโยบายนั้นนะก็คือวิธีการรับนั้นนะแล้วก็มีการกำหนดขั้นตอนการรับการประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของผู้สนับสนุนหรือให้ทุนการศึกษาหรือผู้ปกครองของนักเรียนนั่นเองที่จะมา เรียนแต่ถ้าเป็น ส่วนที่เกี่ยวข้องทางด้าน ปริญญาโทปริญญาเอกมันก็ต้องดูที่คนที่เรียนแล้วเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างอันนี้ต้องคือต้องสื่อสารไปยัง ผู้ที่สนใจที่จะมาสมัครมาสมัครเรียนนะให้ให้ชัดเจน มาดูตัว บ่งชี้ย่อยที่ หกจุดสอง เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูว่าการในตรงนี้ทั้ง การกำหนดทั้งระยะสั้นและระยะยาวนั้นควรที่จะกำหนดว่าวิชาที่จะต้องใช้วิชาเรียนเนี่ย เป็นวิชาบังคับหรือไม่บังคับหรือเป็นวิชาที่ ที่จะสนับสนุนต้องให้แสดงว่าวิธีการเรียนนี้จะต้องมี มีการ ช่วยเหลือ อย่างเพียงพอก็หมายความว่าอันนี้ก็คือจะต้องมีแล้วก็ การสนับสนุนให้ให้เพียงพอให้แน่ใจว่าคุณภาพ ของการเรียนการสอนนั้นนะจะต้องมีการสื่อสารไปยัง การบริการวิชาการให้ทั่วถึงอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเวลาเราจะสื่อสารไปยังไม่ว่าจะเป็นในการสอนการทำวิจัยการสื่อสารไปยังชุมชนท้องถิ่น นั้นจะต้องสื่อสารไปด้วยเพราะว่า อย่างน้อยๆก็คือสถาบันการศึกษาปัจจุบันนี้ก็มีการกระจายไปยังท้องถิ่นเวลาเราจะสื่อสารไปยังท้องถิ่นก็ต้องให้มีทั้งไอ้ ขบวนการสอนให้ให้ชัดเจน แล้วก็การทำวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยการสื่อไปยังชุมชนท้องถิ่นที่จะบริการวิชาการแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ หลักสูตรหรือว่า รายวิชาที่จะเรียนได้ด้วยหรือกิจกรรมการเรียนการสอนได้ด้วยนั่นเอง เรามาดูข้อย่อยที่ หกจุดสาม เพราะนั้นข้อย่อยที่ หกจุดสาม นี่ก็คือมีระบบการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาในในขั้นตอนต่างๆนั้นจะต้องกำหนดให้ชัดเจนแล้วก็เพียงพอ มีการปฏิบัติทางด้านวิชาการด้วยและขบวนการ คัดเลือกนักศึกษานั่นจะต้องชัดเจนแล้วก็วิธีการเนี่ยต้องดูด้วยว่าการจัดการเรียนการสอนหรือการสนับสนุนนั้นจะต้องมีดูว่าการกำกับ ภาระงานหรือว่า workload นั้นจะต้องเป็นไปด้วยความ ด้วยความเป็นธรรมและก็ที่สำคัญก็คือจะต้องขบวนการของรับนักศึกษาหรือทางด้านวิชาการจะต้อง มี workload ที่แสดงให้เห็นว่าระบบการดำเนินการนั้นการบันทึกการกำกับการติดตามและก็การสะท้อน กับหรือว่าของนักศึกษานั้นจะต้องได้กำหนดว่าเอามาเป็น เป็น พันธกิจหรือพลังงานที่จะต้องให้บริการนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีการ ปรับปรุงแก้ไขหรือการแก้ปัญหาให้ทันกับเหตุการณ์นั่นเองเพราะว่าที่สำคัญก็คือจะต้องเอา feedback จากไอ้นักศึกษาที่เรียนอยู่หรือจะดูที่ว่าการกระทำที่ถูกต้องแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในกรณีที่จัดการเรียนการสอนที่มีความรู้และประสบการณ์และอาจจะรวมไปถึงทางด้านของการแนะแนวการแก้ไขปัญหาให้นักศึกษาได้ทันท่วงทีนั่นเองอันนี้ก็คือเป็น ตัวกิจกรรมย่อยที่ หกจุดสาม ส่วนกิจกรรมย่อยที่ หกจุดสี่ นั้นก็จะมีทั้ง กิจกรรมที่จะ ในให้ผู้เรียนนั้นนะได้ดำเนินการก็คือจะต้องมีการแข่งขันมีการช่วยเหลือนิสิตนักศึกษาแล้วก็สนับสนุนทางด้านต่างๆโดยเฉพาะทั้งการประสบการณ์ในการเรียนด้วยแล้วก็ที่สำคัญจะต้องออกไปสู่ตลาดแรงงานเพราะนั้นต้องเตรียมความพร้อมนั่นเองเพราะนั้นฝ่ายสนับสนุนเนี่ยต้องดูทุกมิติว่าการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมที่ จะต้องช่วยเหลือนิสิตนักศึกษาแล้ว ในทุกทุกด้านนั่นเองก็คือจะต้องบริการแล้วก็มีการปรับปรุง ผลงานเนี่ยปรับปรุง อย่างต่อเนื่องปรับปรุงประสบการณ์ ในการเรียนการสอนอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะว่าจะมารอดูจากบรรปลายไม่ได้มันจะต้องมีการบันทึกแล้วก็มีการปรับปรุงว่าการพัฒนา กิจกรรมต่างๆการเรียนการสอนต่างๆฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรสายสนับสนุนนี่จะต้อง มีการบันทึกแล้วก็มี การติดตามอยู่เสมอแล้วก็ที่สำคัญเพื่อที่จะให้ นิสิตนักศึกษาเมื่อจบไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ตลาดแรงงานได้แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนั่นเอง ข้อที่ย่อยที่ หกจุดห้า อันนี้ก็คือเป็นการแสดงให้เห็นว่า บุคลากรสายสนับสนุนจะต้องมี การให้บริการ นักศึกษา และตั้งแต่เริ่มต้นและตั้งแต่การรับสมัครการประเมินผลการเรียนกันต้องมีการบันทึก ไว้ทุกทุกระยะทุกระยะนั่นเองเพราะนั้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะประเมินความก้าวหน้าประเมินอย่างต่อเนื่องความก้าวหน้าว่า ความจำเป็นของ ผู้เรียนนั้นแล้วก็ที่ที่สำคัญสำคัญก็คือทั้ง ความจำเป็นด้วยบทบาทหน้าที่ ที่จะสร้างความสัมพันธ์ในระหว่างเรียนแล้วก็ทางด้าน ช่วยเหลือนักศึกษาเพื่อให้แน่ใจว่าการจัดการให้บริการเนี่ยให้มันเลื่อนไหลไปแทนที่จะติดติดขัดขัดเนี่ยมันจะทำให้ ผู้เรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ย ไม่ไม่ได้รับการให้บริการเท่าที่ควรเพราะนั้นวันปลายแล้วก็คือข้อนี้เพื่อที่จะดูหลายๆมิตินั่นเองไม่ว่าจะทางด้านการแข่งขันทางด้านของการประเมินผลแล้วก็การบันทึก การผลการเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ได้ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะได้รับรู้แล้วก็ดูบทบาทหน้าที่ทางด้าน ความสัมพันธ์ระหว่าง การเรียนที่กำหนดไว้เนี่ยว่ากิจกรรมต่างๆมันจะต้องเลื่อนไหล ให้ให้บริการได้อย่างคล่องตัว ไม่ติดขัดนั่นเอง ข้อย่อยที่ หกจุดหก หกจุดหก นี้ก็คือการสนับสนุนการให้บริการนักศึกษาหรือช่วยเหลือนักศึกษานั้นจะต้อง ประเมินเปรียบเทียบเขาเรียกว่าเบนช์มาร์กจากที่อื่นด้วย ว่าที่อื่นที่มีจัดการเรียนการสอนในระดับเดียวกันเนี่ย ว่าเขาทำอย่างไรเพื่อที่จะนำมา ปรับปรุงแก้ไขให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหมายความว่าเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดีขึ้นนั่นเองเพราะนั้นนอกจากที่เราจัดการเรียนการเราจัดการให้บริการ นิสิตนักศึกษาแล้วเนี่ย ฝ่ายสนับสนุนก็ต้องดูเทียบว่าการประเมินผลออกมาเราก็ไปเทียบกับที่อื่นไป benchmark แล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพการ จัดการเรียนการสอนหรือการให้การสนับสนุนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นตัว ชี้ย่อยที่ หกจุดหก เพราะนั้นได้บุคลากรสายสนับสนุนก็คือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ห้องแลบหรือถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็คือ เจ้าหน้าที่นั้นจะอย่างน้อยต้องมีสองคนเพราะว่าจะต้องคนรับคนที่จะให้คนที่จะออกไป บริการติดตามความก้าวหน้าของนิสิตนักศึกษาด้วยแล้วก็คนที่ประจำอยู่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือบุคลากรสายสนับสนุนจะต้องทั้งรับทั้งส่งทั้งจะต้องมีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องวิจัยด้วยถึงจะรับ เขาโครงวิจัยไม่ว่าจะเป็นการทำวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์แล้วก็การประสานงานกับ ผู้ทรงวุฒิทั้งเป็นอาจารย์ผู้สอนทั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาสอบ สอบหัวข้อหรือสอบจบดุษฎีนิพนธ์หรือดุษฎีวิจารณ์มันก็ต้องครบถ้วนสมบูรณ์อันนี้ก็คือเป็น ตัวบ่งชี้ที่หกหรือ criteria ที่หกหรือเกณฑ์การประเมินที่หกนั่นเอง ทีนี้มาดูว่าวิธีการประเมินที่จะให้คะแนนส่วนเกณฑ์ในการให้คะแนนก็ได้ นำเสนอมาทุกครั้งและตั้ง สี่ห้าครั้งก็คือเกณฑ์ก็มีอยู่ เจ็ดข้อตามที่กล่าวก็คือข้อที่หนึ่งถ้าสมมติว่าไม่มีเอกสารมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้หนึ่งคะแนนแต่ถ้ามีแผนอยู่การดำเนินการยังไม่คล่องตัวเท่าที่ควรทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยก็สองคะแนน แต่ถ้ามีแผนมีเอกสารทุกอย่างดำเนินการไปก็แต่มันใกล้จะสำเร็จก็คือ ยังไม่ครบถ้วนยังไม่เต็มร้อยเนี่ยก็อาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามคะแนน แต่ถ้าทำทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยถ้ามันดีเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ใน ใน ทั้งทั้งหกเนี่ยก็คือจะได้ไปสี่คะแนนแต่ถ้าทำ ทำได้เกินเกณฑ์เนี่ยก็ไป ห้าคะแนน แต่ถ้าทำได้มีประสิทธิภาพมีผลในเชิงบวกชัดเจนก็ไปถึงหกแต่ถ้าเป็น best practice ระดับโลกก็คือเป็นชั้นนำของโลกก็ได้ถึงเจ็ดคะแนน ทีนี้พอเอาเกณฑ์ตรงนั้นมาจับที่หกตัวบ่งชี้ย่อยเนี่ย ดูซิว่ามีนโยบายการรับนักศึกษาไม่มีเกณฑ์การรับการเข้าการขั้นตอนการศึกษาต่อหรือการแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนการสื่อสารการเผยแพร่ให้ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ถ้าสมมติว่ามันมีเอ่อ มันไม่มีเนี่ยแต่มันมีกลไกมีระบบและกลไกอยู่แต่ระดับนั้นไม่มีก็ก็จะได้หนึ่งคะแนนแต่สมมติว่าดำเนินการไปตามนี้แต่มันครบบ้างไม่ครบบ้างแต่มัน กระปิดกระปอยเนี่ยก็สองคะแนนแต่ถ้าได้ ได้เกือบครบเกือบสมบูรณ์แล้วก็สามคะแนนส่วนถ้ามันสมบูรณ์ทุกอย่างก็ได้ถึงสี่คะแนนเพราะนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูแล้วน่าจะสองหรือสามคะแนนข้อที่ หกจุดหนึ่ง ส่วน หกจุดสอง มีการวางแผนระยะสั้นระยะยาวทางด้านวิชาการไม่ อาจจะไม่ใช่ทางด้านวิชาการการให้บริการเสริมอย่างเนี้ยก็คือสนับสนุนทางด้านเพื่อให้เกิดความเพียงพอแล้วก็มีคุณภาพในการสนับสนุนการเรียนการสอนและให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ถ้าดูแล้วบริการชุมชนแต่มันไม่ครบสมบูรณ์หรือ ออกไปบริการบางครั้งก็อาจจะติดภารกิจต่างๆเนี่ยก็ทำไปส่วนใหญ่ก็ทำก็จะไปถึงสามคะแนน แต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างก็สองคะแนน ทีนี้มาดูตัวย่อยที่ หกจุดสาม ถ้ามีการแสดงที่เพียงพอสำหรับความก้าวหน้าของนักศึกษาหรือการปฏิบัติทางด้านวิชาการการตรวจสอบปริมาณและก็ความก้าวหน้าของนักศึกษามีการบันทึกด้านประสิทธิภาพและคุณภาพและปริมาณเนี่ยอย่างเพียงพอแต่ยังไม่สมบูรณ์ก็จะไปสามคะแนนแต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างก็จะสองคะแนนเนี่ยเพราะนั้นจะส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงสองหรือสามคะแนนนี้ แต่ข้อ หกจุดสี่ กิจกรรมต่างๆที่ ร่วมในหลักสูตรนะเพราะนั้นนะผู้เรียนก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนในการกำหนดและการช่วยเหลือนักศึกษาแล้วก็แสดงการสนับสนุนนักศึกษาทางด้านต่างๆทุกมิติ เพื่อที่จะปรับปรุงประสบการณ์และการเรียนรู้และการ เข้าสู่ตลาดแรงงานด้วยเพราะนั้นทำบ้างไม่ทำบ้างหรือทำเกือบสมบูรณ์แล้วก็ไปสองหรือสามคะแนนก็ประมาณ มาดูข้อย่อยที่ หกจุดห้า ถ้าสามารถที่ ให้บุคลากรสายสนับสนุนได้ให้บริการนักศึกษาอย่างเต็มที่ตามที่กำหนดไว้และรวมทั้งการรับสมัครการ ที่นักศึกษาจบไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปปฏิบัติงานได้ทันที แล้วก็อย่างนี้ก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า ทุกประเด็นที่กำหนดไว้ หกจุดห้า ก็จะได้ถึงสามคะแนนแต่ถ้าทำบ้างครึ่งครึ่งกลางๆก็จะได้ประมาณสองคะแนนแต่ยากที่จะทำได้ครบเพราะว่ามันกิจกรรมที่กำหนดไว้ หกจุดห้า นี่มากนะมากเพราะว่าในขณะที่บุคลากรสายสนับสนุนก็มีจำกัดด้วยมันก็ทำไม่ครบนะอันนี้ก็จะได้ประมาณสองคะแนน หกจุดหก ข้อสุดท้ายในเกณฑ์การ สนับสนุนนักศึกษาเนี่ย บุคลากรสายสนับสนุนมีการช่วยเหลือนักศึกษาต้องได้รับการประเมิน อย่างชัดเจนประเมินอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประเมินแล้วก็ไปเปรียบเทียบ ไป benchmark จากที่อื่นด้วยที่มีลักษณะเดียวกันนะไม่ใช่ไป benchmark หรือไปเทียบกับที่เขามีความพร้อม สถาบันที่เก่าแก่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ก็ต้องเปรียบเทียบกับที่มีระดับเดียวกันการที่เราไปเปรียบเทียบก็ต้องดูขอความ อนุเคราะห์เขาเพราะว่าเราจะ ยกเว้นที่เราไปเปรียบเทียบก็คือที่เขา ผลการดำเนินงานของเขาเขาเผยแพร่ อย่างเขาใช้เกณฑ์ของสกอ การบริหารจัดการหรือเกณฑ์ของ เอส เปก แล้วก็ถ้าเขาเผยแพร่เราก็เอามาเปรียบเทียบได้แต่ถ้า เริ่มต้นนั้นเราก็เปรียบเทียบแบบไปกันเองก่อนแล้วก็แบบกัลยาณมิตรเราก็ใช้แบบนี้มันก็จะง่ายดีทั้งนี้เพื่อที่จะเอามาเพิ่ม ในเมื่อมันดูแล้วเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพใน การจัดการให้บริการได้อันนี้ก็คือ เมื่อเราเปรียบเทียบเราก็มาทำให้ดีขึ้นนั่นเองไม่ใช่เปรียบเทียบแล้วเราดีเราหยุดแค่นั้นเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์การ ประเมิน เกณฑ์การวัด สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้หรือว่าการวัดบุคลากรสายสนับสนุนที่จะให้ บริการนิสิตนักศึกษาได้เรียน รู้จากหลักสูตรอย่างเต็มที่เรียนรู้รายวิชาในแต่ละภาคเรียนแล้วก็เรียนรู้ใน ตลอดหลักสูตรได้อันนี้ก็คือบุคลากรสายสนับสนุนถือว่าสำคัญเพราะว่าจะให้อาจารย์ มาลงมาบริการทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าอาจารย์จะต้องมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเอาสิ่งใหม่ๆมาถ่ายทอดให้นิสิตนักศึกษาก็อาจจะมีเวลาจำกัดเพราะนั้นบุคลากรสายสนับสนุนนะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นสถาบันที่ มีความสมบูรณ์นะบุคลากรสายสนับสนุนในคณะในหลักสูตรก็จะมีถึง สองสาม คน แต่ถ้าบางทีบางแห่งก็มีคนเดียวแถมยังจะต้องไปทำหน้าที่ของให้ทางด้านคณะด้วยเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการที่จะให้บริการโดยเฉพาะถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทเป็นเอกจำเป็นที่จะต้องมี บุคลากรสายสนับสนุนที่ ถ้าเป็นเกณฑ์ของมคหนึ่งบางแห่งเขากำหนดไว้เลยว่าบุคลากรสายสนับสนุนจะต้องเรียนมาสาขาที่ตรงหรืออย่างน้อยต้องสัมพันธ์กับ สาขาที่เปิดสอน พี แอล โอ ตรงนี้ ก็คือโปรแกรมที่เปิดสอนเราก็ต้องเอาบุคลากรสายสนับสนุนที่ตรงอาจจะถ้าเป็นปริญญาโทปริญญาเอกก็อย่างน้อยต้องจบปริญญาโทเพราะว่าจะได้รู้ขบวนการวิจัยด้วยนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้ก็เกณฑ์ที่หกก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าท่านสนใจก็โปรดติดตามเกณฑ์ที่เจ็ดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี